มาดูเคล็ดลับการเอามิมนะคะ เขาจะหลอกสูบบุหรี่หรือเขายังไงเนี่ย
แต่กัญชาเนี่ยโอ้พึ่งมันไปเร็วใหญ่เลย
อีจำฉลาดเว้ย
เอา ไปอยู่ใกล้ทำไมล่ะ
โอ้ยดูน้ำเว้ย
โอ้เยอะเลย
อุ้ยเสียดายรังใหญ่ๆเนาะ
อืม
มันต้องไปอยู่ตามๆนี้แหละวะ
อืม
ของเราอนุรักษ์เองแล้วเราก็เอากินเองนะคะ
เสียดายต้องตัดกิ่งนี้เนาะ
ไม่เป็นไร เบี้ยงตัดมันยิ่งแตกหน้าฝนนะ
อืม
อิ่มก่อนละครับ
เมาก่อน
จากคนไม่สูบบุหรี่ก็จะเมาก่อนนะครับ แหมซื้อมาสลายตัวด้วย <laughs> กู
ก็หลายรังเนาะ
เคล็ดลับการเอาผึ้งนะครับ
แค่นี้ก็เมาแล้ว พึ่งเหรอไม่ใช่กูนี่แหละ
<laughs>
เอาเยอะสูบเยอะ จะเมาก็เปล่า
พี่เห็นไอ้คนนั้นแม่งนั่งลงแล้วมันก็หยิบผึ้งขึ้นมาเลยโดยที่มันไม่ทำหาอะไรเลย
ก็ได้เหมือนกันนะก็ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่า
เออแต่ต้องใจถึงเนาะ
มันไม่ไม่ไม่เกี่ยวใจถึงครับเพราะว่า
บอก
จริงๆผึ้งเขาไม่มีอะไรครับจริงๆ
มิมมิม
เออมิ้มเขาไม่มีอะไรหรอก เพียงแต่ว่า คือกลางวันเนี่ยเขาจะร้อนเขาจะอารมณ์เสียแค่นั้นเองส่วนใหญ่มิ้มเขาจะเขาจะเล่นกันตอนตอนค่ำ
อืม
ครับประมาณนั้น
งั้นกูไปก่อนแล้วกัน
ไม่มีอะไร
ดูยักษ์มันบุกรุก บุกรุกมิมโอ้เต็มหน้าแล้วมึงไง ไอ้ได้ไม่ได้ตอนโยกนี่แหละ อย่าวิ่งนะท่านไอ้ยะ โอ้โหช่ำ สุดยอดเลย นี่มาเขี่ยใส่กูทำไมเนี่ย อือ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  เก่งมาก
แล้วพี่เอากากมะพร้าวมาทำไมเยอะแยะ
เกิดเจ้ามา จะเอามาเผามิ้มนี่แหละ โอ้ยขอเชยชมหน่อยครับ เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไอ้น้องคนไทยมันยังเอาไม่เป็นเลย มันก็จะให้ลูกน้องมันมาเอาทีนี้มันออกก่อน
อ่ะถือไปไม่มีอะไรหรอกื
อ ม
อ่ะมีแต่ตัวอ่อนละอ่ะ
อ
เอาถือืดิ
ม